ว่าที่นายกรัฐมนตรีหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องถือว่าเธอเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งของทางฝั่งรัฐบาลเลยสำหรับคุณแพทองธารชินวัตรนะคะคุณผู้ชมเธอก็ออกมาแถลงข่าวเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยยอมรับข้อแรกเลยคือตก
ครับ อืม
ใจกับอุบัติเหตุทางการเมืองที่มันเกิดขึ้นก็คือผลคำตัดสินที่เกิดขึ้นกับทางด้านคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีพูดในการแถลงข่าวตอนนึงด้วยนะคะที่เธอบอกว่าไม่มีใครคาดคิดนะว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้อย่างตัวเธอเองเนี่ยก็ไปปฏิบัติภารกิจนะคะไปทัศนศึกษากับหลักสูตรมินิวปออยู่ที่ประเทศจีนใช่ไหมคะคุณภูมิธรรมเองก็ไม่ได้อยู่ฟังผลเพราะไปทำงานที่คาซัคสถานจะเห็นว่าเพื่อไทยเนี่ยเหมือนไม่ได้คิดจริงๆว่าคุณเศรษฐาจะไป
ครับ อืม ครับ
ก็คือใช้ชีวิตทำงานปฏิบัติหน้าที่อะไรกันตามปกติซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้ออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรกเลยนะคะหลังจากที่ตกลงแล้วเนี่ยเป็นชื่อเธอเป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งที่ได้รับการเสนอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบื้องต้นเธอก็ขอขอบคุณมีการกล่าวขอบคุณชื่นชมคุณเศรษฐานะคะแล้วก็ขอบคุณกรรมการบริหารพรรคเธอก็พร้อมจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดสัญญาจะทำทุกอย่างอย่างเต็มความสามารถแต่ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่ารอดูผลโหวตอย่างเป็นทางการในวันนี้ก่อนค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันขอขอบพระคุณนะคะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ได้เสนอชื่อของดิฉันนะคะให้ มาเป็น ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะต้องกราบขอบพระคุณพรรคร่วมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการสนับสนุนนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าดิฉันก็จะทำทุกอย่างให้เต็มความสามารถนะคะแล้วก็รอดูผลโหวตพรุ่งนี้กันอีกทีให้เป็นทางการนะคะ
นะคะก็เธอก็ค่อนข้างจะสงวนท่าทีนะ
ครับ
ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะไม่ได้ตอบคำถามอะไรเยอะก็พูดเท่าที่เป็นหลักใหญ่ใจความที่เธอต้องการจะสื่อสารกับประชาชนกับผู้สื่อข่าวนะคะโดยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยยังมีการพูดถึงคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเธอบอกว่าเธอรู้จักแล้วก็สนิทสนมรักและเคารพคุณเศรษฐาตั้งแต่ก่อนเข้ามาทำงานการเมืองอยู่แล้วก็ชื่นชมการทำงานของคุณเศรษฐาเหมือนกับทุกๆคนที่ชื่นชมนะคะเสียดายค่ะเรื่องนี้ไม่คาดฝันมาก่อนยกย่องว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เขาน่าเคารพนะคะรักแล้วก็นับถือมุ่งมั่นตั้งใจทำงานพอวันนี้คุณเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งไปก็รู้สึกเสียดายแต่ประเทศต้องไปต่อนะคะเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็มั่นใจว่าพรรคร่วมเนี่ยจะช่วยกันนำพาประเทศไทยให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจและการมารวมตัวกันวันนี้ทุกคนจะได้เห็นแล้วว่าพวกเราตั้งใจมุ่งมั่นผลักดันไทยให้ไปต่อเดินต่อไปข้างหน้าค่ะก็ขอขอบคุณ
อืม
จะบอกว่าเป็นยังไงดีพรรคร่วมละกันนะคะแต่จริงๆคุณอุ๊งอิ๊งก็นับถือทุกท่านเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานเลยนะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาเห็นคุณอุ๊งอิ๊งตั้งแต่เด็กๆอ่ะเพราะว่าทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นยืนอยู่บนเวทีเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณพ่อหรือบางคนเป็นลูกน้องคุณทักษิณเก่าตั้งหลายคนเลยนะคะก็บอกว่าขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เชื่อมั่นในตัวอุ๊งอิ๊งนะคะก็จะเดินหน้าทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ พวกเราทุกคนอย่างที่ได้พูดกันเมื่อกี้นะคะว่า เราทุกคนก็ชื่นชม ในการทำงานของท่านนายกเศรษฐานะคะแล้วก็เสียดายที่จะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่เราไม่ได้ คาดฝันเอาไว้นะคะ ก็ แน่นอนค่ะว่าท่านนายกเศรษฐาเป็น ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ดิฉันเคารพ รักนับถือมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะก็ท่านเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะก็เสียดายค่ะโอกาสนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะประเทศต้องไปต่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล วันนี้เรามีความพร้อมค่ะที่จะผลักดันประเทศต่อดิฉันเองมั่นใจในพรรคเพื่อไทยมั่นใจในพรรค ร่วมรัฐบาลทุกๆพรรค ที่จะ ช่วยกันนะคะ นำพาประเทศของเราให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะที่บอกว่ามันโค้งสุดท้ายจริงๆอ่ะคุณผู้ชมไม่ถึง 24 ชั่วโมง ตอนแรกเนี่ยภาพที่รถทุกคันรถของผู้นำทางด้านฝ่ายรัฐบาลทุกคันเข้าไปที่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ยก็นึกว่าจะเป็นคุณชัยเกษมนะเพราะว่าข่าวแรกมันออกมาแบบนั้นนะว่าตกลงเคาะเป็นคุณชัยเกษมตอนนี้หายแล้วสุขภาพร่างกายไม่ได้เจ็บป่วยแล้วนะคะพร้อมจะเป็นนายกเป็นแคนดิเดตนายกแต่จู่ๆก็เป็นชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งทำไมถึงเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวมาตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าตอนนั้นเขามี3คน
ครับ อืม ครับ
มีคุณเศรษฐามีคุณอุ๊งอิ๊งมีคุณชัยเกษมใช่ไหมคะตอนหาเสียงอ่ะแล้วพอได้เป็นแกนนำรัฐบาลก็เป็นชื่อคุณเศรษฐาเพราะทางครอบครัวเนี่ยเขาไม่อยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกไวเกินไป
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็รู้สึกว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเหมือนที่คุณพ่อก็คือคุณทักษิณเจอแล้วก็ทางด้านของคุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นนายกแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะจนทำให้ต้องเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาเลย
ครับ คือหลายคนมองว่าเหมือนกับมันจะบอบช้ำทางการเมืองจะเกิดการบอบช้ำทางการเมืองได้
จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมกลัวจะแบบเป็นเหตุซ้ำรอยแบบนี้นะคะซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าตนเองเนี่ยมีการปรึกษาครอบครัวทุกๆเรื่องอยู่แล้วซึ่งทุกคนเข้าใจดีว่าจุดนี้ประเทศชาติต้องไปต่อนะคะตัวเองก็ยินดีแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาประเทศชาติถามว่าคุณแม่ค่ะคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ที่ตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวชัดเลยว่าคุณหญิงไปคุยกันในวงโต๊ะกินข้าวเลยอะ
ครับ ครับ
ว่าไม่เอาไม่ให้ลูกเป็นนะคะกลัวลูกจะเกิดอะไรขึ้นไม่ดีกับลูกเนี่ยนะคะ
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งบอกแม่นะแม่ทุกคนก็ต้องเป็นห่วงตัวเธอก็เป็นแม่เธอเข้าใจดียังไงแม่เนี่ยก็เลิกห่วงลูกไม่ได้หรอกนะคะแต่สุดท้ายพอคุยกันเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันส่วนคุณทักษิณคุณพ่อเนี่ยก็ให้คำแนะนำอยู่แล้วค่ะเราสื่อสารกันในครอบครัวตลอดแล้วก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันพอถามต่อว่าณตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็เหมือนแบบเตรียมจะเป็นนายกคนใหม่แล้วอย่างเงี้ยคุณทักษิณเองเนี่ยหลังจากนี้บทบาทจะมีตำแหน่งทางการเมืองให้มันชัดเจนไปเลยไหมคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าพ่อมีประสบการณ์ในการเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนค่ะยังไงก็ปรึกษากันทุกเรื่องอยู่แล้วแต่ถามว่าจะโหต้องแต่งตั้งอะไรขึ้นมาเป็นที่ปรึกษานายกอะไรให้มันใกล้ชิดกว่านี้ไหมคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าก็ไม่จำเป็นค่ะ
คุณหญิงอ้อเป็นคุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่ก็ห่วงลูกเป็นธรรมดาในฐานะที่ตัวดิฉันเองเป็นคุณแม่เนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้มากๆนะคะก็ยังไม่ทราบเลยว่าในอนาคตจะหยุดห่วงลูกเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอิงคิดว่าเรื่องนี้ทุกคนคงสามารถเข้าใจได้ค่ะแต่ว่าเราได้พูดคุยกันแล้วเราเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันเสมอค่ะในฐานะของคุณพ่อนะคะแล้วก็คุณพ่อผู้มีประสบการณ์เป็นนายกมาก่อนนะคะก็แน่นอนให้คำปรึกษาอยู่แล้วอิงเคยสัมภาษณ์ไปทุกครั้งนะคะนักข่าวก็คงจำได้แหละว่าเราให้คำปรึกษากันทุกเรื่องอยู่แล้วถามว่าใกล้ชิดกว่านี้ไหมก็ ไม่ค่ะเท่าเดิมเพราะใกล้มากอยู่แล้วค่ะ
ส่วนภาพที่ไปนั่งทานข้าวกับนายกเศรษฐานะคะในวันนั้นคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าพอเกิดเรื่องเนี่ยก็ได้มีการคุยกับคุณเศรษฐานะคะแล้วก็ไปทานข้าวด้วยกันซึ่งคุณเศรษฐาก็เป็นผู้ที่สนับสนุนให้เธอเนี่ยได้รับการเสนอชื่อด้วยก็คือยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยคุณเศรษฐาก็ยังยิ้มได้อยู่เลยนะคะอ่ะนักข่าวก็ถามต่อแล้วค่ะว่านโยบายเรือธงนะที่จริงๆก็เป็นนโยบายของพรรคอะ
ครับ
แต่ว่าคุณเศรษฐาเดินหน้ามาตลอดก็คือเรื่องของ
อืม
Digital Wallet นะคะก็คือไฟมาไฟกับแบงก์ชาติก็มีไฟกับทางฝั่งฝ่ายค้านนักวิชาการชนมาหมดอะชนมาหมดแล้วนะคะในการจะเดินหน้าผลักดันนโยบายนี้คุณเศรษฐาไปแล้วแบบนี้เงิน
นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์เยอะแยะอืม
Digital Wallet ได้ต่อไหมคะเรื่องนี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า คำตอบอะน่าเป็นห่วงนะ
อืม
น่าเป็นห่วงแทนคนไทยที่จะไม่ได้เพราะคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะไม่ได้ตอบว่าได้นะคะคุณผู้ชมคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตอบแค่ว่าเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดอีกครั้งขอให้มีการโหวตนายกก่อนเดี๋ยวปรึกษากันค่ะเดี๋ยวจะลงรายละเอียดกันเนี่ยคนฟังก็เริ่มใจไม่ดีแล้วเอ้าถ้ามันมามันต้อง
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ไปต่อแน่ค่ะใช่ไหมมันก็น่าจะตอบได้แบบนี้แต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเลือกที่จะตอบแบบ
อืม
safe ๆว่าเดี๋ยวขอไปคุยกันก่อนนะคะ
อืมคือตอนตอบเนี่ยบอกด้วยนะว่าเอาตรงนี้ให้รอดก่อนไหมเอาตรงนี้ให้ผ่านไปก่อนดีกว่าไหม
เหมือนเธอพูดประมาณว่าวันนี้เราเอาแค่เรื่องนี้ก่อนไหมคะให้มันผ่านวันนี้ไปก่อนผ่านเรื่องนายกรัฐมนตรีใหม่ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ ส่วน Digital Wallet ค่อยมาคิด เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรือธงแล้วก็ตอนหาเสียงไว้ก็บอกว่าคนไทยเนี่ยจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ใช่ไหม
อ๋อ
หลายคนก็คาดหวังกับนโยบายนี้นะครับหลายคนก็คาดหวังถ้าหากว่าคุณอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกก็จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้กันนะครับคุณผู้ชม